เอ ไชยาหวงน้องแป้งสนิทสงกรานต์ ปลื้มกระแสตอบรับเพลงแรกลูกสาว ไม่กดดันลูกให้อิสระเต็มที่ไม่ก้าวก่ายกันในการทำงาน หลังน้องแป้งศรันฉัตร มิตรชัย ลูกสาวพระเอกลิเกชื่อดังเอ ไชยา ออกผลงานเพลงซิงเกิลแรกไว้เชิง โดยมีคุณพ่อเป็นป๋าดัน และมีหนุ่มสงกรานต์เดอะวอยซ์เป็นโปรดิวเซอร์ ได้รับเสียงตอบรับดีมาก พร้อมขอบคุณแฟนเพลง โดยน้องแป้งเผยกับ A-Pop Today ว่าไล่อ่านคอมเมนต์คนชอบเพลงก็ดีใจ ตั้งแต่ทำเพลง เพิ่งจะได้มาเจอคุณพ่อก็วันนี้ เพราะปกติคุณพ่อจะให้สงกรานต์เดอะวอยซ์ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลทั้งหมด ส่วนน้องแป้งจะโทรคุยกับคุณพ่อตลอดมากกว่า เจ้าตัวได้บอกกับโปรดิวเซอร์ MV ขอเป็นเกาหลีหน่อย ขณะที่เอ ไชยากล่าวถึงช่วงที่บันทึกเสียงทำ MV ว่าตนไม่อยากไปกดดันลูกให้ทำงานเต็มที่ เลยปล่อยให้น้องแป้งกับสงกรานต์ทำเพลงกัน2คน ลูกก็ทำงานอย่างมีความสุข และจากนี้ก็จะไม่หยุดนิ่ง มี plan จะทำโปรเจกต์ต่อไปอีก น้องแป้งบอกด้วยว่าทุกวันนี้เจอกุนซืออย่างสงกรานต์บ่อยกว่าพ่อเสียอีก เพราะต้องคุยงานวางแผนกันตลอด ก็มีการวางแผนกันเรื่อยๆ คุยกันอยู่แต่ยังไม่บอกว่าคืออะไร เมื่อหันไปถามพ่อเอว่าห่วงลูกสาวไหมที่ช่วงนี้ค่อนข้างจะสนิทกับหนุ่มสงกรานต์ คุณพ่อเอ ไชยาบอกแบบติดตลกว่าตอนแรกก็ไม่หวง พ่อโดนถามเรื่องห่วงแล้ว เราจะฝากเนื้อไว้กับเสือหรือเปล่าวะ ไม่มีไม่มี เพราะเราไม่เห็น พร้อมหันไปบอกลูกว่าหนูลูกหนูก็ต้องระวังตัวนะ แต่ก็ยอมรับว่าสงกรานต์ให้คำแนะนำดี เพราะเขามืออาชีพ เซียนจริงๆ เรื่องงานต้องไว้ใจเขา จะไม่ก้าวก่ายหน้าที่เขา ถ้าเขาไม่มาก้าวก่ายลูกสาวพี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด